สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมและน้องนนท์นะครับ วันนี้เราจะมากินอะไรนะ เรียกว่าสมุนไพรหรือผลไม้
สมุนไพร
สมุนไพรเนาะเป็นมะกรูดนะครับคุณผู้ชม
มะกรูด
วันนี้เรากินมะกรูดฮะกินทั้งเปลือกอะคุณผู้ชม เนี่ย
มันกินได้เหรอ
เคยกินหรือยัง ไม่เคยกินเหรอ
ไม่เคยอ่ะ <laughs> มันกินได้เหรอ
วันนี้แหละจะนนท์จะได้กินเป็นครั้งแรกนะครับ ผมเป็นมะกรูดกินทั้งเปลือกกินทั้งลูกนะคุณผู้ชมเป็นไงล่ะ โหดไหมวันนี้ วันนี้เรามากินสมุนไพรกันสักนิดหนึ่งนะครับผมนี่ไงเดี๋ยวพี่กินให้ดูนะ อืม อืม
เป็นยังไง
อืม เปรี้ยวดิ
เหรอมันน่าจะเหมือนมะนาวนะเพราะมันเป็นพืชตระกูลเดียวกัน
เปรี้ยวอ่ะคุณผู้ชม
เหนียว
เหนียวเปลือกก็ดิ เป็นไง
ส้มปัดเลย กลิ่นแบบ กลิ่นมะกรูดอะ แรงมาก
ซ่าเลยใช่ไหม
อ่ะ
<laughs> มันหนึบ มันหนึบหนึบมันกรอบกรอบคุณผู้ชม
อืมจะกลิ่นผมว่ากลิ่นหอมนะ
ขมด้วยคุณผู้ชม นนท์กินเก่งอันนี้กินมะกรูดได้คุณผู้ชมเก่งมากเลยอ่ะ
ดูหน้าผมด้วย <laughs> ดูหน้าผมด้วย
หน้ายังดูชิวเลยอ่ะ
อืม
ความขมก็กินมาแล้วมะระก็กินมาแล้วเนาะเป็นไงล่ะ
เจอกับความแบบว่า
อ่าวันนี้จัดมะกรูดเลยเป็นไงล่ะอืม
เย็นลงคอไปเลย <laughs> ผิวมันอะ
อืม
เพราะว่ามันกินกับพริกเกลือเข้าทานนะ
อืม อ่า เย็นคอเลยอ่ะ
เล็มนี่ละหน่อย
อืม ขมขมไหม ก็ว่า
ว่ามันขมเนี่ย
นนท์เป็นคนชอบกินขมนะคุณผู้ชม
ชอบ
ผมก็เลยจัดความขมให้เลยวันนี้
แต่ไม่ได้ชอบแบบนี้
อ่ะทำไมอ่ะ
<laughs> มันแบบมันมันมีผิวมะนาวเข้าใจไหม
มะกรูดมะกรูดผิวมะนาวอะไรล่ะผิวมะกรูด
อ๋อตัวขนมะกรูดอะผิวมะกรูดอะ
อืมก็ไหนไงมันก็ต้องแบบ up level นะครับผมมีความขม
มันกัดลิ้นอะ
มีความขมแล้วก็ต้องมีความเฟื่อนนะครับผมเป็นไง
มันกัดลิ้นกัดปากอะ
อืม
ดูปากพี่เกมเนี่ย <laughs> ปากเศร้าเลย
ฮะ
<laughs> ปากเศร้าเลย
อะไรเหรอ
อืม แปลกดี
ปกติมะนาวแค่แค่มะนาวนี่ก็แย่แล้วนะมะนาวทั้งเปลือกอะแต่วันนี้เรามาทำเราทำไมเก่งจังกินมะกรูดทั้งเปลือกอะคุณผู้ชม
ไม่ใช่ว่าเก่งหรอก
ไม่มีใครกินหรอก
มันมีอะ
อืม เอากินนี่โอ้โห
คนสติดีที่ไหนเขากินนะ
กินไปพูดไปเลย
คนสติดีที่ไหนเขากินกันนะ
อ่ะ
ขออันนี้ก็
ยังไงก็เอาให้หมดอ่ะหมดถาดอ่ะ
อืม
อืม อืม กลิ่นมันอ่ะคุณผู้ชม กลิ่นมันหรือผิวมะกรูดอ่ะทำให้เย็นคอ
ใช่แล้วกลืนลงไปนี่แบบ
ซ่า มีความขมมีความเฟื่อนมีความแบบ เย็นมีความแบบซ่า เปรี้ยว เนาะได้หลายรสชาติเลยคุณผู้ชมครับ
อืม
บอกคุณผู้ชมยังว่าเป็นอะไร
ฮะ
บอกคุณผู้ชมยัง
ยัง
ยังไหม อันนี้เป็นมะกรูดเชื่อมนะคุณผู้ชม เป็นมะกรูดเชื่อมนะครับทั้งผิวทั้งลูกเลยนะครับผมแต่ถึงจะเชื่อมมาแล้วนะฮะ
ก็ยังเป็นมะกรูดอยู่ดีอ่ะ
มันก็ยังมี มันก็ยังมีกลิ่นมะกรูดผิวมะกรูดอยู่นะครับผมก็ยังแรงอยู่ยังมีความ
ก็ แรงอยู่
มันมีความเย็นมีความซ่ามีความขมกลืนไปมี เย็นคอเลยอ่ะ
กลิ่นมันเหมือนน้ำโคกอ่ะกลิ่นคล้ายๆน้ำโคกผสมมะนาวอ่ะ
<laughs> นั่นแหละกินไปครับผมมันเป็นยาอืม
เนี่ยหลอกเด็กแล้วอย่างเงี้ยแหละ มันเป็นยานะแล้วก็ทับยัดปาก
อืม แต่ความเปรี้ยวไม่มีเนาะเปรี้ยวไม่มีเลยเนาะ
ไม่มีมีมีนิดนึง
มีแต่ความ มีแต่ความขมเลยอะคุณผู้ชม
ติดตรงปลายมันนิดนึง
ขม
อืม
ขมแล้วก็ซ่า วันนี้ก็อยากจะหาอะไรแปลกๆให้นนท์กินนะครับผมช่วงนี้ก็อยากจะหาอะไรแปลกๆให้นนท์กินนะครับผม
คือผมกินอร่อยเกินไปหรือว่ายังไง
อืมได้ นนท์กินได้หมดไงผมก็เลยต้องหาอะไรแปลกๆให้กิน
อืม <laughs> อืม แต่ว่าถ้ากินจริงๆเขากินกันเป็นยา ไม่ได้มานั่งกินเล่นแบบนี้
ก็มะกรูดนะครับผม ให้คุณผู้ชมดูก่อน เขาก็จะผ่านะคุณผู้ชมผ่าแล้วก็ไปเชื่อมนะครับผมแต่มันติดที่มีเปลือกด้วยนะครับผมถ้าปอกเปลือกอ่ะมันอาจจะไม่ซ่าแล้ว ความขมอาจจะไม่มีเนาะถ้าปอกเปลือกออกอ่ะแต่อันนี้ทั้งเปลือกเลยไงมันก็ยังมีกลิ่นมะกรูดมี
ผิวผิวมัน
ผิวมะกรูดอยู่
ไอสิ่งที่ผมชอบผมชอบกลิ่นมันนะ
ขม อืมเอากินเยอะกินเยอะ
กลิ่นมันแบบ บอกว่าชอบกลิ่นไม่ได้ชอบรสชาติ
เอาเหมือนกันแหละ
อืม
หวานนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวมีอีกหนึ่งเมนู ก็จะ โอ้โหสุดยอดเหมือนกัน
อย่างอีกโอ้
น้ำมีมีเดี๋ยว เดี๋ยวให้นนท์กินนะครับคุณผู้ชมพรุ่งนี้กัน
ให้คนอื่นกินไม่ได้เลยไงมันต้องให้ผมกินคนเดียวอ่ะ
เอา ก็อยู่กับสองคนเนี่ยใครให้ใครกินนะ
ให้พี่มิกกินไง
นิกไม่มาแล้วมิกไปเวลาแล้วพรุ่งนี้
โอ้โห
<laughs> เอาทีมนี่อย่ามาจับเล่นทำไมอ่ะ แล้ว
เฮ้ย โยนโคโลอย่าหรอ กันแล้วโยนโคโลอย่าหรอ
ยัง
เกิดไปพี่เกมอ่ะ
อะไรอ่ะ
น่ะอะไรนะหล่นพื้นอ่ะ
มือมือมันอ่อนอืมก็เลย
อืมโอ้แล้วมืออ่อน
เดี๋ยว ของมีประโยชน์ทั้งนั้นน่ะเอามาให้กินอ่ะคุณผู้ชม
อืม
ก็กินไม่ค่อยได้
เขามีประโยชน์นะ
อืมคุณผู้ชมอยากจะลองชิมนะครับผม ก็ไปหาดูในเพจได้นะครับผมมีขายนะ ในเพจมีขาย กินเป็นยาครับผม กินวันละชิ้นอะไรเงี้ย เวลาเรารู้สึกว่าไม่สดชื่นอะไรเงี้ยเราก็กัดกินชิ้นหนึ่งคำหนึ่งอะไรเงี้ยเพื่อให้เป็นยา
อื ม
เป็นไงวันนี้พี่เอาสมุนไพรมากินมะกรูด
มันก็เขาว่าดีดีต่อร่างกายนะแต่เราแบบไม่ควรกินเยอะเกิน
ได้รู้รสชาติ ทำไม
ก็รู้กันอยู่เราไม่ควรกินเยอะเกินเพราะกินผมแนะนำให้กินประมาณสี่ถึงห้าชิ้นไม่ควรกินเยอะกว่านี้
มาสี่ห้าชิ้นเลยเหรอ
ใช่ ไม่ก็สองถึงสามชิ้นก็ได้ถ้าคนที่แบบกินไม่ค่อยเก่งนะ แล้วนี่ทำไงต่อเนี่ยพี่เกม
เอากินให้หมดสิเดี๋ยวรอพักยกกันนะกินอีกคนละห้าชิ้น
ไหนกลับบ้านตอนนี้ทันไหม
ไม่ทันแล้ว พักยกเดี๋ยวกินอีก
ไม่กิน
กินต่อ อ่ะสงสารยายยายดูอยู่อ่ะ
เออก็เราก็กินให้ยายแล้วไง
ยายต้องกินให้หมดบอกยายบอก
เออเขาก็จะด่าเรากินเงากินใบครับ
อืมยายบอกว่ากินให้หมดหลานเลย
โอ้ยาย
ยายทำกว่าจะได้แต่ละลูกลูกกว่าจะเชื่อมให้มันเป็นแบบนี้ได้ถูกไหม
อืม
อืมเดี๋ยววันนี้ลาทุกคนไปก่อนนะครับผม ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับแต่ถ้าหากสนใจก็เข้าไปดูในเพจได้นะครับผมมีเพจที่เขาขายอยู่นะครับผมก็ซื้อมานะฮะลาทุกคนไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ